ความสนุกของมันก็คือมีความหลากหลายครับ ความหลากหลายในที่นี้ของซีรีส์ของเราก็จะมีทั้งด้านวิชาการ ด้านกีฬา แล้วก็จะมีด้านของความฝัน แน่นอนครับว่าที่นี่ อ่าราชาวิหคหรือ Destiny Seeker นี้ มีความหลากหลายที่ทุกคนต้องได้เจอแน่นอนครับ
อ่ะแป๊บนึงนะคะน้องวันนี้มาบวงสรวงแล้วเนาะอยากให้แบบว่าแต่ละคนแนะนำเลยค่ะว่าตัวเองรับบทเป็นอะไรบ้าง
อ๋อได้ครับ
พูดเราก่อนเลยอ่ะ
ก็เริ่มเริ่มจากเอิร์ธแล้วกันครับ สวัสดีครับเอิร์ธชิษณุพงศ์ครับผมรับบทเป็นสงครามครับ
สวัสดีครับแบงค์ณัฐวัฒน์ครับ รับบทเป็นอ้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ ตองสุพนัทครับ รับบทเป็นพัดครับ
สวัสดีครับเนปจูนครับ รับบทเป็นโอมครับผม
สวัสดีครับ บอสณัฐพลครับรับบทเป็นไปป์ครับ
สวัสดีครับพรีเซนต์ครับ รับบทเป็นมีนครับ
สวัสดีครับโปเต้ครับรับบทเป็นพัตเตอร์ครับ
สวัสดีครับลินสาลินครับ รับบทเป็นนาโนครับผม
สวัสดีค่ะ เฟรมหีนานะคะ รับบทเป็นถุงผ้าค่ะ สวัสดีค่ะ เมลิซ่าค่ะ รับบทเป็นกระดุมค่ะ
สวัสดีครับไทม์นิทานนะครับรับบทเป็นตั้มครับ แสดงเยอะมากเลยเนาะ
ครบแล้ว
ใช่
เนาะอ่ะวันนี้มาบวงสรวงแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้เอ่ย
รู้สึกดีใจครับ ตื่นเต้นเพราะว่าวันที่ สิบสี่ นี้ก็ on air แล้วเนาะทาง วี ที วี ใช่ครับ พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากเลยอืม
เป็นยังไงบ้างแต่ละคนเป็นนักแสดงใหม่ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะอ่ะโปเต้ก่อนเลย
ค่อนข้างตื่นตื่นเต้นครับแบบรอรอดูไม่ไหวแล้วครับ
เดียวเดียว
ครั้งแรกเลยใช่ไหมเรื่องแรกเลยไหม
ใช่ครับเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับ
อ่าฮะเรื่องราวของเรานี่คือเป็นยังไงบ้างคะหลักๆ
เรื่องราวมันจะเป็นเกี่ยวกับเด็กหอหอทั้งหมดครับ มันมีทั้งหมด หก หอใช่ไหม
หกหอครับ
ใช่มีทั้งหมด หก หอ แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นความความวุ่นวายครับ ของหอสองกับหอสามคือมันเป็นทิฐิตั้งแต่รุ่นพี่แล้วอะรุ่นก่อนๆอะทำให้เราแบบไม่ลงรอยกันเอออยู่ดีๆมันก็กลายเป็นความไม่ถูกกันไปโดยปริยาย
ใช่
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องความรักเรื่องการเรียนเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็อย่างที่บอกไปอะครับก็จะมีเรื่องของความรักอ่าจะมีของเรื่องของศักดิ์ศรีของเรื่องของการเป็นประธานหอ แล้วก็เรือว่ายไม่ใช่
เรือว่ายแล้ว
ครับครับถึงถึงไหนแล้วนะก็นั่นแหละครับก็จะมีความขัดแย้งระหว่างหอสองหอสามนั่นแหละครับเป็นหลักๆครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ มันมีมันมันมันเรียกว่าอ่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะครบรสแล้วก็ดัดแปลงมาจากอ่านิยายตัวจริงมาเพื่อให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้น
เป็นเรื่องของแบบว่านักศึกษามีแบบกีฬาดนตรีหรืออะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
อะไรนะครับ
เป็นเรื่องของแบบว่าในวัยเรียนนะในนักศึกษา เป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับกีฬาหรือว่าดนตรีหรือว่าอะไรยังไงคะ
อ่า
แต่ละหอมันก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็
ยัง
ก็เรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของเอ่อการศึกษา ซึ่งทางอ้ายเขาก็จะเรียนวิศวะ ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนของเขา แล้วก็จะมีทางฝั่งของผมจะเป็นฝั่งกีฬาครับผม
ก็มุ่งเน้น
กี่คู่คะอันนี้เรื่องนี้ของเรามีกี่คู่
กี่คู่สามคู่ครับ
คู่ก็คือเป็นคู่นี้
ครับ
ใช่ครับ นี่ แล้วก็นี่ ใช่ครับ
เห็นปล่อย teaser ออกมาแล้วคู่เรามันจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
<laughs> จริงๆ อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะว่าไม่รู้ดิไม่เราเราพูดเราพูดไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าเราเองเราก็เป็นนักแสดงเราต้องให้คนดูตัดสินว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีความแบบมุกมิ้งกันบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีกัดกันบ้างอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนต้นเนาะ
ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดให้ให้พูดเองก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร แต่เท่าที่ได้ยินมาจากผู้ชมก็คือเขาบอกว่าคู่เราอะหวาน
หวานเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาเขาบอกอย่างนี้ ผมฟังเขามาแต่
เขานี่ใคร
จากคอมเมนต์ไง
อ๋อ
เฮ้ยว่าคุณอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทีมเดียวกันเพราะว่าคู่ข้างหลังอะขม ขม
ผมยังไง
เอ้ยผมมันถามเลยผมไม่อ่านคอมเมนต์แล้วคู่แล้วคู่นี้ปั่น
อ่า
ก็ได้ได้ยินมา
ให้ลินกับโปเต้พูดเหรอคู่เราเป็นยังไง
อ่าผมมองว่าคู่เราเป็นคู่ที่มีความใสๆครับเป็นดูเป็นความรักที่ซื่อตรงดีครับผม
เป็นเป็นเป็น
มุ่งมา
มุ่งมุ่งไหม
ก็เป็นคนตรงๆครับแล้วก็แล้วก็เข้าหาอย่างเดียว
ไม่ปฏิเสธไม่ไปตรงไปมากไปตรงมากไปก็ไม่ดี
พี่บอสเออพี่บอสกับพี่เซนล่ะ
คู่ขมคู่ขม
เออเขาผมค่อนข้างที่จะดราม่าส่วนใหญ่เลยดราม่าเลย
มันจะมีมันจะมีแบบ detail ลึกๆว่าทำไมถึงดราม่ากันเยอะขนาดนั้น
แล้วเรื่องของความจิ้นความฟินมันแค่ไหนคะเนี่ยเรื่องเรา
ความจิ้นความฟินแค่ไหน
พูดได้ไหม
แค่ไหนแค่ไหนแค่ไหน
เอิร์ธเอิร์ธไม่รู้ว่ามันมันวัดกันยังไงว่าระดับของมันเข้มข้นแค่ไหน
อ่ะเราตอนนี้เราเล่นไงตอนนี้เราแบบว่าอินกับบทบาท
แต่สำหรับเอิร์ธเอิร์ธว่ามันค่อนข้างจะใช้คำว่าสุดได้นะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าเหมาทั้งคิวเลย love scene ของเอิร์ธคนเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณไม่รู้ได้ไงเนี่ย
เอ้าก็กองเดียวกัน
โอเค
ก็คือ
love scene ขนาดไหน
love scene ถ้าเกิดเป็นคู่เอิร์ธแบงก์ก็
อ่า
ก็
อยากให้ดูอ่ะจริง
ก็หนึ่งคิวอะครับหนึ่งคิวถ่าย love scene นะครับ
หนึ่งวัน
หนึ่งวันเลย
เออ
ครับก็ก็
spoil หน่อยสิความสนุกของเราเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงบ้างอ่า spoil สนุกหน่อย
ความ ความสนุกความสนุกนะครับมันจะมีมันจะมีความแบบตั้งแต่แรกเลยคือ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วคือเราไม่ถูกกัน
กลัวหลุด spoil
ฮะไม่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 หลุดแน่นอนแค่แบบเผินๆเอออะไรนะ
แบงค์พันแรง
อืม มันก็จะเป็นเรื่องราวของความไม่ถูกกัน ความไม่ถูกกันปุ๊บ แล้วสุดท้ายก็มาลงเอยกันหรือเปล่า เอออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ความสนุก
ความความสนุกแล้วก็มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเรียนเข้ามาด้วย การเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตภายในหออืมแต่ละหอแต่ละหอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
พี่ตองพี่ตองหน่อย
ครับ
คู่เราไหลไม่พูดเลยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
มีคู่ไหมฮะเรื่องนี้
มีคู่ไหมล่ะครับอาจจะท้ายๆอ่าเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
มาช้า
มาช้าได้มานะ
ใช่มาช้าแต่มานะใช่ครับแต่ว่าผมก็จะคอยดูเพื่อนๆดูแต่ละคู่ตลอดอยู่ในทุก moment ของของคู่นี้ใช่เรียกได้ว่าอยู่ใต้เตียงประธานเลยดีกว่า
ใต้เตียง คุณอยู่หอไหนเนี่ย
อะไรนะ
คุณอยู่หอไหนเนี่ย
หอคุณไง
โอเค
ส่วนส่วนคู่นี้ผมก็ก็แอบเห็นเหมือนกันครับอะไรนะครับอ๋อแล้วก็แล้วก็มีพี่เนฟด้วยครับ
เนฟล่ะเนฟล่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
เอ่อในเรื่องนี้เนฟเป็นโอมครับโอมก็จะเป็นเป็นญาติของอ้าย ซึ่งตัวโอมกับอ้ายเนี่ยเขาเติบโตขึ้นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็จะมี conflict บางอย่างในตัวของโอมปัญหาต่างๆนะครับทำให้ตัวโอมเนี่ยได้สร้างปัญหากับอ้าย แล้วก็ทำให้ทั้งสองคนนี้ได้มีอะไรร่วมกัน
ได้มีปัญหา
อะไรร่วมกัน
หมายถึงว่าการแก้ไขปัญหาด้วยกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ
โอมก็ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่รู้นะครับ แต่ว่าทำให้สงครามกับอ้ายรักกันได้
เอ้ย ถ้าไม่มีผม
เฮ้ยทำไมกลายเป็นพระเอกซะงั้น
ไม่ spoil
ถ้าไม่มีผม
สองคนนี้ก็ไม่รักกัน
เออ
ฝากด้วยค่ะเราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ราชาวิหค Destinyseekertheseries นะครับ รับชมได้ทุกวันอังคารเวลาสองทุ่มทาง วี ที วี เท่านั้นนะครับ
เริ่มวันไหนนะ
เริ่มวันที่ สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับผม
กุมภาพันธ์
วันวาเลนไทน์นี่คือเคลียร์คิวเลยไหม
เคลียร์คิว
เคลียร์ดิ เคลียร์ไหม
เคลียร์ดีครับ
เคลียร์ดิ
เราเจอกันตั้งแต่เช้าเลยครับวาเลนไทน์
คนเคลียร์คิวเลยเนาะแฟนๆที่รอดูก็ต้องเคลียร์คิวกันนะใช่ไหม
ต้องเคลียร์คิวแล้ว
ก็ฝากด้วยครับ
นิดนึงนะคะ เห็นว่ามีหนึ่งในนี้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมโปเต้
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
หรือเปล่า
ไม่ใช่ผม
ใครฮะ
ใครอ่ะ
แบงค์ครับแบงค์แบงค์เป็นคนร้องครับผม ก็ไอพวก teaser ที่ปล่อยออกมาที่เป็นเสียงเพลงนั่นก็คือเสียงของแบงค์ครับ
ฝากด้วยครับ
ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเสียงแบงค์
โอ้โหไม่รู้เหรอ
เอาโชว์อ่ะสักท่อนสักท่อน
อ๋อ ได้แค่ตอนท้ายตอนใน teaser อย่าปล่อยฉันต้องแอบชอบเธอแบบนี้เลย ครับผม
เฮ้ย
ฟังเต็มๆในซีรีส์ครับผม วันที่วันที่ สิบสี่ กุมภาครับ อีกอีกสองวันปะอีกสองวัน
อีกสองวัน
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ